เล่าไปเรื่อย เสือสมิง
ผู้ที่จะมีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์ที่ต้องเข้าไปเสี่ยงภัยอันตรายต่างๆมากมายในผืนป่าไม่ว่าจะเป็นผืนป่าเล็กหรือว่าผืนป่าใหญ่ที่ล้วนแล้วต่างก็มีภัยอันตรายอยู่รอบๆตัวไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความลึกลับอาถรรพ์ต่างๆหรือแม้แต่สัตว์ป่าดุร้ายที่มีอยู่ในผืนป่าทุกๆที่คนผู้นั้นจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งกล้าหาญอยู่พอสมควรและไม่เป็นคนที่หวาดหวั่นพรั่นพรึงหรือว่าหวาดกลัวต่อสิ่งใดๆทั้งสิ้นและสิ่งที่พรานส่วนใหญ่จะต้องมีกันแทบทุกคนก็คือจะต้องมีวิชาอาคมหรือไม่ก็เครื่องรางของขลังติดตัวกันบ้างจึงจะสามารถเป็นพรานอาชีพที่มีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยได้ยืนยาวไม่เข้าไปพลาดท่าเสียทีจนตัวเองต้องตายหรือว่าบาดเจ็บไปซะก่อนส่วนเรื่องความรู้ในเรื่องของสัตว์ป่าและผืนป่ารวมทั้งการใช้อาวุธนั้นเป็นสิ่งที่พรานต้องมีความชำนาญกันอยู่แล้วนอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวอีกแต่กับพรานใหม่ๆหรือว่าพรานที่จิตใจไม่ค่อยจะเข้มแข็ง ก็อาจจะมีการพลาดพลั้งเกิดขึ้นให้เห็นอยู่บ่อยๆเป็นเรื่องปกติธรรมดาซึ่งส่วนใหญ่แล้วพรานพวกนั้นก็จะไม่กล้าเหยียบย่ำเข้ามาในผืนป่าลึกมากนักจะหาล่าเพียงแค่สัตว์เล็กๆที่อยู่นอกชายป่าเท่านั้นไม่กล้าแม้แต่จะเข้าไปล่าสัตว์ใหญ่ๆเหมือนพรานทั่วๆไปอาจจะด้วยความที่ไม่ใช่คนที่มีจิตใจอ่อนไหวเท่านั้นอาจจะขาดความรู้และประสบการณ์จนเกรงกลัวว่าจะถูกสัตว์ป่าพวกนั้นทำร้ายเอาด้วยแต่ก็ยังมีพรานบางคนที่แม้จะมีความกล้าไม่มากนักแต่ก็ยังอยากจะเข้าไปให้เห็นกับตาและเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ของตนเองบ้างจะได้เป็นพรานที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพรานเต็มตัวเหมือนกับพรานมืออาชีพส่วนใหญ่อย่างทิดเพชรที่เป็นพรานมาได้ไม่ถึง3 ปีส่วนใหญ่จะหาล่าแก่สัตว์เล็กๆที่อยู่ตามชายป่าเนื่องจากตัวทิดเพชรเองไม่เคยได้รับการถ่ายทอดหรือว่าเรียนรู้เรื่องการล่าสัตว์ป่ามาจากใครทั้งสิ้นเพราะว่าครอบครัวไม่มีใครเคยเป็นพรานมาก่อนแม้แต่คนเดียวเหมือนพรานคนอื่นๆที่ต่างก็ได้เรียนรู้และได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายของตนเองแทบทั้งสิ้นทิดเพชรก็เลยต้องอาศัยเรียนรู้ด้วยตัวเองทุกอย่างหรือไม่ก็กับเพื่อนๆที่เป็นพรานที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ของตนเอง และบางครั้งก็เคยเข้าป่าลึกไปกับพรานรุ่นพ่อรุ่นลุงที่อยู่ในหมู่บ้าน เพื่อขอความรู้เล็กๆน้อยๆไว้ติดตัวอยู่บ้างไม่กี่ครั้งและยังไม่เคยพบเจอกับเรื่องราวอาถรรพ์น่ากลัวต่างๆที่อยู่ในผืนป่าเลยแม้แต่ครั้งเดียวนอกนั้นก็ยังได้ความรู้วิชาอาคมจากพรานรุ่นพ่อรุ่นลุงที่ได้เมตตาถ่ายทอดให้บ้างแม้ว่าจะยังไม่มีความชำนาญหรือแม้แต่เคยทดลองใช้มาก่อนโดยเฉพาะวิชาอาคมว่าจะใช้ทำอะไรได้บ้างหรือว่าได้ผลยังไงเพราะไม่รู้ว่าจะไปทดลองหรือใช้ที่ไหน จนเมื่อมีโอกาสได้ติดสอยห้อยตามพรานคนเดิมเข้าไปในป่าลึกอีกครั้ง ทิดเพชรจึงได้รู้ว่าในผืนป่านั้นนอกจากจะมีสัตว์ป่าที่ดุร้ายแล้วยังมีอาถรรพ์ลึกลับซ่อนเร้นอยู่ด้วย โดยที่ไม่มีใครสามารถจะรู้ตัวด้วยซ้ำว่าจะได้ไปพบเจอกับมันเมื่อใดหรือว่าบริเวณไหนด้วยเหตุนั้นพรานส่วนใหญ่ที่ต้องเข้าไปในป่าลึกจึงต้องมีวิชาอาคมหรือไม่ก็เครื่องรางของขลังติดตัวกันทุกคน ไม่เช่นนั้นก็คงจะเอาชีวิตของตนเองรอดกลับมาได้ยากเป็นแน่ พรานรุ่นพ่อที่ทิดเพชรเคยติดสอยห้อยตามเข้าไปด้วยก็คือพรานคำที่ถือว่าเป็นพรานที่มีความชำนาญในผืนป่านั้นมากกว่าใครและเป็นคนที่ได้ถ่ายทอดวิชาอาคมบางอย่างที่จำเป็นให้มาบ้างแล้วด้วยพรานคำแกให้ความเอ็นดูทิดเพชรมากเพราะถือว่าบอกกล่าวพร่ำสอนได้ง่ายไม่ค่อยดื้อรั้นเพราะว่าพรานคำเองก็ไม่มีลูกไม่มีหลานด้วยเหตุนั้นจึงได้ยอมให้ตามเข้าป่าไปด้วยและถ่ายทอดวิชาอาคมให้นั่นเอง เมื่อทั้งสองมุ่งหน้าเข้าป่าไปในสายของวันหนึ่งก็ไม่มีอะไรที่พรานคำจะต้องบอกต้องสอนอะไรมากมายอีกก็เพราะว่าทิดเพชรจดจำและเรียนรู้ทุกอย่างได้เป็นอย่างดีที่พรานคำสอนเหยียบย่ำเข้าไปถึงจุดหมายที่พรานคำแกเคยคุ้นเคยเป็นอย่างดีเพราะเคยเข้าไปแล้วหลายครั้งเมื่อช่วงก่อนหน้าฝนเมื่อปีที่แล้วครั้งนี้ก็ผ่านมาเกือบเป็นปีแต่ว่าผืนป่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากมายนักและยังไม่เคยพาทิดเพชรเข้าไปถึงป่าแถบนั้นมาก่อนเมื่อไปถึงเสียงแปลกๆรอบๆตัวที่ทิดเพชรไม่เคยได้ยินมาก่อนก็เล่นทำเอาเสียวสันหลังวาบสะดุ้งเฮือกซึ่งในความเป็นจริงแล้วเสียงส่วนใหญ่มันจะเกิดจากใบไม้หรือไม่ก็กิ่งไม้ที่เสียดสีกันจนเกิดเป็นเสียงจนบางครั้งก็ฟังดูแล้วหลอนๆแปลกๆรวมทั้งเสียงร้องของสัตว์ป่าบางอย่างที่ทิดเพชรเองยังไม่เคยเจอแต่สำหรับพรานคำแกกลับเฉยๆก็เพราะรู้ว่าเป็นเสียงของอะไรจนเมื่อพรานคำแกได้ทำพิธีข่มป่ากำกับอาคมหว่านไว้รอบๆต้นไม้ก่อนที่จะปีนกันขึ้นไปมัดห้างจนเสร็จก่อนที่จะค่ำเพราะใช้เวลาเดินเท้ากันเข้ามาเกือบทั้งวันระหว่างที่นั่งพักพากันกินข้าวห่อก็มองสำรวจไปด้วยและฟังเสียงแปลกๆรอบๆตัวไปด้วยเพราะอาจจะมีเสียงฝีเท้าของสัตว์ป่าหลงเข้ามาจะได้ให้ทิดเพชรจัดการยิงเสียได้ทันทีเพราะตัวทิดเพชรเองยังไม่มีโอกาสได้ล้มสัตว์ใหญ่เลยแม้แต่ครั้งเดียวจนกินข้าวกินปลากันเสร็จเรียบร้อยก็ค่ำลงแทบจะมองอะไรไม่เห็นก็มีเสียงฝีเท้าเดินสวบสวบใกล้เข้ามาทันทีเช่นเดียวกัน พรานคำส่งสัญญาณให้ทิดเพชรเตรียมยกปืนขึ้นให้พร้อมและชี้ไปที่มาของทิศทางเสียงให้ส่องปลายกระบอกปืนรอไว้เลยเพราะฟังจากเสียงฝีเท้าแล้วน่าจะเป็นสัตว์ใหญ่แน่ๆนั่งจดจ้องกันอยู่ครู่ใหญ่ๆแต่แล้วเสียงฝีเท้านั่นมันก็เงียบหายไปไม่ยอมเข้ามาใกล้ จ้องรอกันอยู่นานจนคิดว่ามันน่าจะย้อนกลับไปแล้ว สุดท้ายก็เลยไม่ได้ยิง จนผ่านไปถึง3 ชั่วโมงก็แล้ว5 ชั่วโมงก็แล้ว ก็ยังไม่มีสัตว์ป่าโผล่ออกมาให้เห็น จนพรานคำแกรู้สึกแปลกใจ เพราะว่าป่าแถบนั้นไม่เคยเงียบเหงามาก่อน ร่องรอยเท้าของสัตว์ป่าก็ยังมีให้เห็นอยู่ทั่วไป ก่อนที่จะตัดสินใจมัดห้างขึ้นตรงที่บริเวณนั้น จนเวลาล่วงเลยไปถึงเกือบจะตี 3ท่าทางคงจะไม่มีสัตว์ป่าโผล่มาให้ยิงแน่ พรานคำก็เลยบอกให้ทิดเพชรนั่งเฝ้าต่อไป ส่วนแกจะของีบพักสายตาสักครู่ หลังจากที่พรานคำเอนหลังพักสายตาไปครู่ใหญ่ๆ ก็ได้ยินเสียงกรนดังเบาๆ ก็เริ่มจะมีเสียงแปลกๆดังขึ้นรอบๆตัวขึ้นมาพร้อมๆกัน ทำเอาทิดเพชรเกิดอาการเลิ่กลั่ก มองหน้ามองหลัง เพราะเสียงที่ได้ยินมันเหมือนกับว่าเป็นเสียงของคนร้องเรียก บางช่วงก็มีเสียงของคนพูดคุยกันดังแว่วเข้ามาในหู คิดจะปลุกพรานคำขึ้นมาก็ไม่กล้าปลุก กลัวเสียงนั่นก็กลัวว่าจะเป็นเสียงฝีเท้าของผีป่าผีไพรตามที่เคยได้ยินมาหรือไม่ จนเมื่อเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาอีกครั้ง ทิดเพชรรีบยกปืนส่องปลายกระบอกปืนหาเจ้าของเสียงฝีเท้านั่นทันที เสียงฝีเท้ายิ่งใกล้เข้ามา เสียงคนก็ยิ่งดังแว่วไม่หยุด มือก็กำปืนไว้แน่น ปากก็พร่ำบ่นคาถาอาคมที่พรานคำได้สอนเอาไว้ ทั้งกลัวทั้งตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก จนเมื่อเจ้าของเสียงฝีเท้าปรากฏตัวให้เห็นจะๆก็ต้องตกใจ รีบหันปลายกระบอกปืนหนีทันที อุทานในใจว่าเกือบไปแล้ว ก็เพราะว่าร่างที่โผล่ออกมานั่นมันไม่ใช่สัตว์ป่า หากแต่ว่ามันเป็นร่างของคนที่เหมือนว่าจะมีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วย พอเห็นว่าเดินกระเพกกระเพกออกมา จู่ๆก็มีเสียงเสือร้องคำรามไล่หลังมาด้วย ทำเอาทิดเพชรสะดุ้งเฮือก เพราะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอกับเสือตัวเป็นๆมาก่อน อีกอย่างก็เกิดกลัวว่าคนที่อยู่ด้านล่างนั่นจะกลายเป็นเหยื่อให้กับมันซะก่อน พอเห็นว่าคนที่อยู่นั่นกำลังจะหนีออกไปอีกทาง จะส่งเสียงร้องเรียกก็ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอายังไงแน่ จนร่างของคนที่อยู่ด้านล่างนั่นเลยหายไปซะก่อน โดยที่ก็ยังมีเสียงร้องคำรามของเสือไล่หลังไปติดๆ ทิดเพชรที่เหมือนจะก็กลัวอยู่ ก็เกิดมีความกล้าขึ้นมาแบบไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ราวกับว่าถูกสะกดให้มีความกล้าหาญขึ้นมาอย่างกระทันหันซะงั้น ถึงได้รีบคว้าปืนปีนลงจากนั่งห้างไปทันทีโดยไม่ต้องคิดอะไรมาก ลงไปถึงพื้นได้ก็สาวเท้าสวบๆตามคนที่เห็นเมื่อครู่ไป เสียงทิดเพชรลงไปถึงพื้นเหยียบย่ำใบไม้ดังสวบซาบสวบซาบ ก็ทำเอาพรานคำรู้สึกตัว มองหาทิดเพชรไปทั่วก็ไม่เห็นว่าอยู่บนนั่งห้าง มองลงไปก็เห็นว่ากำลังจะก้าวเท้าพ้นเขตที่แกได้ลงอาคมเอาไว้ ก็เลยส่งเสียงร้องเรียกดังลั่น จนทิดเพชรตกใจหันกลับมา และดูเหมือนว่าจะรู้สึกตัวอีกครั้ง มองไปรอบๆตัวแบบงงๆ ไม่รู้ว่าตัวเองลงมาจากนั่งห้างได้ยังไง จู่ๆคนที่เห็นว่าเดินหายไปเมื่อครู่ก็เดินย้อนกลับมาอีก มาหยุดมองทิดเพชรอยู่ด้านหน้าห่างกันไม่ถึง 5 วา โดยที่ดวงตาของคนผู้นั้นดูน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก เหมือนอยากจะกินเลือดกินเนื้อของทิดเพชรเสียอย่างนั้น ทำเอาทิดเพชรแข้งขาอ่อนทรุดหวบนั่งลงอยู่ตรงนั้นเอง จู่ๆร่างที่เห็นว่าเป็นคนนั่นก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นร่างของเสือลายพาดกรตัวมันใหญ่เกือบเท่าๆกับควายที่โตเต็มวัยส่งเสียงร้องคำรามลั่นพร้อมกระโจนเข้าใส่แต่ยังไม่ทันที่มันจะถึงตัวทิดเพชรเสียงปืนก็ดังสนั่นขึ้นซะก่อนร่างไอ้ลายพาดกรนั่นกระเด็นหงายไปด้วยแรงของกระสุนพร้อมกับส่งเสียงแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดแต่มันก็ทะลึ่งพรวดขึ้นมาอีกครั้งเตรียมจะพุ่งเข้าขย่ำทิดเพชรอีกแต่ก็ถูกกระสุนปืนของพรานคำเข้าไปอีกนัดจนล้มหงายหลังลงไปครั้งนี้ทำเอาไอ้ลายนั่นนอนนิ่งตัวเกร็งแข็งทื่อด้วยพิษของคมกระสุนที่เจาะเข้ากลางหน้าผากนอนอ้าปากพะงาบพะงาบสิ้นฤทธิ์เลือดสดๆแดงฉานทะลักออกมาจากทั้งปากและจมูกรวมทั้งรอยกระสุนปืนที่ถูกยิงเข้าไปนอนตายอยู่ใกล้ๆกับทิดเพชรนั่นเองโดยที่ตายังค้างตึงจ้องมองทิดเพชรอยู่แบบนั้นเสียงทิดเพชรร้องลั่นด้วยความตกใจและหวาดกลัวมารู้สึกตัวอีกทีพรานคำก็ลงมาถึงตัวแล้วแกตบหน้าทิดเพชรอยู่ 2-3 ครั้งเพื่อเรียกสติจนทิดเพชรรู้สึกตัวและเงียบเสียงลงปล่อยให้ตั้งสติอยู่แบบนั้นอยู่พักใหญ่ๆก็พากันรีบปีนกลับขึ้นไปบนนั่งห้างด้วยความที่ทิดเพชรนั้นเป็นคนที่จิตอ่อนเกินไปทำให้ทิดเพชรเห็นเสือเป็นคนทั้งที่พรานคำก็ยังเห็นว่าเสือตัวนั้นมันยังเป็นเสือลายพาดกรอยู่สงสัยจะไม่ใช่แค่ทิดเพชรจิตอ่อนเท่านั้นไอ้ลายพาดกรนั่นมันก็คงจะกลายเป็นเสือสมิงหรือไม่ก็อาจจะเคยกินพรานคนใดคนหนึ่งเข้าไปแล้วจนเกือบจะเป็นเสือสมิงเต็มตัวจึงสามารถเข้ามาลวงตาหลอกล่อเอาทิดเพชรลงไปจากนั่งห้างได้โชคดีที่ว่ามีพรานคำอยู่ด้วยไม่อย่างนั้นคงได้กลายเป็นผีเฝ้าป่าไปแล้วหากจิตไม่แข็งพอก็จะกลายเป็นเหยื่อให้กับสัตว์ป่าได้โดยง่ายหรือไม่ก็อาจจะมีอาการหลอนไปเลยก็มีแม้แค่ได้ยินเสียงแปลกๆเท่านั้น
ไว้พบกันใหม่ <laughs>